วันนี้ทิพย์จะพามาทำเสื้อมัดย้อมลายนี้นะคะ วันนี้ทิพย์จะใช้เป็นชุดเดรสกระโปรง แบบนี้นะคะ อ่าอันนี้ทิพย์ก็ชุบ เอาผ้ามาชุบน้ำบิดหมาดๆจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิพย์เอาเข้าเครื่องปัดหมาดเลยนะคะว่าเดี๋ยวมาดูการทำขั้นตอนวิธีการทำชุดนี้กันโอเคไป อันดับแรกที่จะ ต้องเตรียมนะคะก็คือ ดินสอนะคะอันนี้จะเป็นดินสอเขียนผ้าโดยตรงนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะ ไปวาดเส้นโค้งแบบนี้นะคะ ปึ๊บแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะจับจีบตามเส้นที่เราวาดไว้นะคะ เป็นแนวขึ้นไปเลยแบบนั้นนะคะ ค่ะเราก็จะจับจีบตรงเส้นที่เราวาดเอาไว้นะคะ ดันดันผ้าขึ้นไปแบบตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ค่อยๆจับเรียงจีบเราก็จะค่อยๆจับจีบไปตามเส้น ช่วงส่วนโค้งแล้วก็โค้งตามจับจีบโค้งตามได้เลยนะคะ ค่อยๆดันผ้าไปนะคะ แล้วก็ เรียงจีบไปด้วยนะคะนี่ทิปใช้ชุดเดรสกระโปรงนะคะ การพับม้วนมันก็จะ ค่อนข้างหนาและใหญ่หน่อยนะคะ แต่ถ้าทำใส่เสื้อยืดมันก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าทำใส่เสื้อยืดก็ตีเส้นแบบเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วทิพจะรัดด้วยหนังยางนะคะ ก็มัดให้แน่นนะคะจะใช้หนังยางมัดก็ได้หรือเชือกก็ได้นะคะเชือกสะดวกอะไรมัดเนี่ยใช้ได้หมดเลย มี เวลาเราลงสีค่ะ เราสามารถ ลงตามโค้งเส้นตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นสีน้ำเงินฝั่งนี้นะคะ เราก็ลงฝั่งนี้เลยค่ะ เราสีเอาสีได้สีหนึ่งนะว่าตีเส้นตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องลงรัดตามหนังยางนะคะ อันนี้อันนี้จะเป็นตรงบริเวณคอเสื้อนะคะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถเดี๋ยวทิพย์จะใช้หนังยางมัด เป็นดวงดวงนะคะ หนังยางมัดเป็นดวงดวง อันนี้บริเวณคอเสื้อนะคะ จะมัดฝั่งไหนก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถประยุกต์ลายที่นอกเหนือจากการที่ทิปทำให้ดูได้เลยนะคะ อันนี้ทิปทำให้เป็นแนวทางนะคะ เป็นการมัดลาย ถ้าชอบเนี่ย ถ้าชอบแบบนี้ก็มัดตามได้เลย มัดตามทิปได้เลย ทิปจะมัดแน่นหน่อยนะคะ เพราะว่า เราจะให้แบบลายมันโดดเด่นตรงตรงที่เรามัดหนังยางเนี่ย มันจะได้มันจะได้ไม่โดนสีนะคะ แล้วตรงนี้เขาจะเป็นลายนะคะ แล้วตรงนี้มันจะออกขาวๆนิดนึงนะคะ มัดได้เลยนะคะ มัดแบบจะเอากี่ดวงเนี่ย ตามชอบได้เลย จะมัดทีทีก็ได้นะ ที่จะมัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สะดวกใช้อะไรมัดก็ใช้ได้เลย ใช้ ไอเดียใช้จินตนาการของเราให้เต็มที่เลยค่ะ ทิปชอบนะแบบเออ ดูทิปแล้วแบบเอาไปประยุกต์ แบบไม่ต้องทำตามทิปเป๊ะก็ได้นะฮะ สามารถจับ ลายเสื้อต่างๆในแบบต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใส่ในเสื้อหนึ่งตัวก็ได้นะคะ แต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทิปจะไม่ได้ลงสีนะ เอ้ยไม่ใช่จะไม่มัด ถ้าในแบบในแบบเขาใช่ ในแบบเขาจะเป็นแบบนี้ อ่าในแบบเขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลงสี ทางนี้ฝั่งหนึ่งเนี่ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราทิปจะกำลังจะทำให้ทุกอ่าเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ตรงที่ทิปกำลังมัดหนังยางอยู่นะคะ นี่เป็นชุดเดทนะเนี่ยเป็นชุดเดท ทิปมัดไม่ถี่มาก มัดจุกใหญ่ก็ได้จุกเล็กก็ได้ค่ะ มัดจุกใหญ่มันก็หมดเร็วหน่อย <laughs> เราจะได้ไม่ต้องมัดเยอะ มัดจุกใหญ่เราก็จะได้ไอ้วงกลมๆวงกลมๆแบบนี้ดวงใหญ่เนี่ยนะคะเนี่ยวงกลมๆแบบนี้ดวงใหญ่นะคะ มัดให้แน่นเลยนะ โอเค มัดแบบนี้ไป ครึ่งหนึ่งเลยค่ะครึ่งเสี้ยวที่เราตีเส้นแบ่งไว้ อีกครึ่งหนึ่งจะไม่จะไม่มัดนะคะเดี๋ยวเรา นะอยากจะทำแบบ ลาย ที่ว่านี้นะคะ นี้ ทิปใช้เดทยาวนะคะอยากรู้ว่า ลายนี้ถ้าทำใส่เดทยาวแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไง ก็เลยจับชุดเดทยาว ลายนี้ทิปทำไว้หลายปีแล้วนะตั้งแต่สมัยทิปหัดทำใหม่ๆ ก็มัดมัดให้แน่นเลยนะคะ ถ้าเรามัดถี่มัดดวงเล็กๆก็ใช้ อย่างเนี้ยค่ะลายลายแบบเนี้ยมันจะอาศัยการมัดที่แน่นก็ใช้หนังยางเส้นเล็กจะดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องหมุนเยอะ เราจะได้ไม่ต้องหมุนหลายรอบ เนี่ย ตรงนี้ โอ้หลายๆท่านเนี่ยที่เรียนกับทิพย์อะค่ะ พอเริ่มทำเป็นใช่ป่ะ เขาก็มีออเดอร์นะหลายๆท่านน่ะ แล้วก็อัพลงลงโซเชียลนะคะ โชว์โชว์ผลงานไง <laughs> พอโชว์ไปโชว์มามีออเดอร์ มีพี่อยู่ท่านหนึ่งอ่ะ โอ้มีออเดอร์เป็นยี่สิบสามสิบตัวเลย แต่แบบทำสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะ เนี่ยทิพย์จะย้ำเสมอเลยว่าแบบ ให้ทำเป็นสไตล์เป็นแนวของตัวเองอ่ะ อ่าเรียนกับทิพย์อ่ะสามารถเอาไปประยุกต์เป็นเป็นแนวของตัวเองได้เลยนะนั่นแหละคือจุดขายอ่ะ ทำที่มันเป็นสไตล์ที่เราชอบนะคะ พี่เขาจะชอบแบบสีอ่อนๆไหม อ่ะสีอ่อนๆ ก็สวยคนไปอีกแบบนึงนะคะสีอ่อนสีอ่อนๆก็ลด เอ่อลดสีลงนะคะ ใช้น้ำเยอะได้ละลดสีลงถ้าชอบแบบสีอ่อนสีแบบพาสเทลอะไรพวกเนี้ย ก็ลดลดสีลงนะคะอย่างเช่นถ้า สัดส่วนที่ทิพย์ให้ไปในในในสูตรอะ อย่างเช่นน้ำ น้ำสามร้อยมิลลิลิตรต่อสีสองช้อนใช่ไหม ก็อาจจะ ใช้สี หนึ่งช้อนหรือครึ่งช้อนก็ได้ค่ะช้อนนึงยังเข้มอยู่นะ ช้อนนึงก็ยังเข้มอยู่สักครึ่งช้อนก็ได้ครึ่งช้อนชาน่ะต่อน้ำสามร้อยมิลลิลิตรมันจะได้สีสีอ่อนๆลงมานะคะ มัดตรงนี้หน่อยตรงแขน ต้องมัดแน่นนะ ถ้าเนี่ยถ้ามัดแน่นอะลายตรงที่เรามัดเห็นว่า ตรงรอยหนังยางค่ะมันจะเป็นขาวๆวงกลมๆนะคะเพราะว่าเรามัดแน่นแต่ถ้ามัดไม่แน่นอ่ะมันก็จะแบบสีมันก็ซึมผ่านได้ไง ลายมันก็จะไม่โดดเด่นเนี่ยเห็นไหมตรงขาวๆเนี่ยนะคะที่ที่ถึงบอกให้รัดแน่นๆนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้เราจะลงสี เนี่ยตรงนี้เราจะลงสีสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะไม่มัดตรงนี้ก็มัดเท่านี้เสร็จแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปลงสีกัน ค่ะเดี๋ยวทิพย์จะใช้สีส้มตีตรงโค้งก่อนนะคะ ตรงโค้งนี้ หยอดสีสีส้มตรงนี้หน่อย เพิ่มลูกเล่น เนาะ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทสีดำตรงพื้น จุกตรงที่เรามัดกันไว้อะ ชึบ ทิปหยอดสีส้มไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยว กลัวสีดำมันเปื้อน เดี๋ยวตรงนี้ทิปจะลงสีสีส้มหมดเลยนะ ฝั่งเนี้ย เดี๋ยวเอาสีดำตีก่อนแล้วกัน ตรงนี้เราจะลงสีดำไปเลย ให้มันเป็นโค้งๆ ที่ทิปหยอดสีส้มตรงจุกเพราะว่าทิปอยากให้มันดูแบบลายแบบมันเด่นขึ้นมาหน่อย ไม่ดูมืดสนิทเกินไป อันนี้สีจากเสียงโหวต สีดำสีส้มดำนะคะ ไม่ต้องกลัวมันเลอะเทอะนะคิดซะว่า ทิปจะชอบคิดว่าคือมันแบบเนี่ย มันเป็นงานศิลปะมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะมันจะมีความเละเทะมันจะมีความที่เราควบคุมหลายๆอย่างไม่ได้นะคะ เนี่ย เป็นธรรมดาเลย เดี๋ยวเราก็พลิกมาลงทางนี้ด้วย ค่ะฝั่งนี้ทิปก็จะใช้สีส้มลงทั้งแถบเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถประยุกต์ใส่ลูกเล่นนะคะแบบในแบบต่างๆได้อย่างเช่นอาจจะลงหลายสีหน่อยอย่างเงี้ยทำเป็นสีรุ้งก็ได้นะได้หมดเลยนะตรงจุกเนี่ยอาจจะหยอดหลายๆสีถ้าชอบในสีแบบจี๊ดจ๊าดสดใสนะทำแบบนั้นได้เลยนะแต่ทิปจะชอบแบบลุค เข้มๆแล้วก็สีสันไม่เยอะมากนะคะจะแบบไม่ไม่เน้นสีแบบตีกันมากเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราพลิกมาลงสีด้านหนึ่งนะคะค่อยๆพลิกนะคะ แล้วเราก็ ทิพย์จะลงสีดำนะคะตรงฝั่งที่ที่ลงสีดำได้เลยนะคะ เสร็จแล้วทิพย์จะพลิกคืนนะพลิกพลิกคืนกับฝั่งเดิมเพื่อที่ว่าสีดำมันจะได้ไม่เป็นไหล ใส่จงไอ้ตรงจุกที่เรามัดนะคะ แล้วทิพย์ก็พอทิพย์ลงฝั่งนี้เสร็จแล้วทิพย์จะพลิกเขาคืน ให้สีส้มที่เรามัดกันไว้ตรงจุกๆค่ะอยู่ด้านบนนะคะอยู่ด้านบน ตรงนั้นก็ลงสีส้มปกติได้เลยนะคะ ลงสีเสร็จแล้วเนี่ยเราจะหมักผ้านะอย่างน้อยๆเลยนะคะสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ทักหนึ่งคืนไปเลยแปดชั่วโมงเนี่ยกำลังดีดีเลยนะคะ เมื่อเรา หมักผ้าแล้วเราก็จะมาดูผลงานกัน <laughs> อ่า ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นบริเวณจุกที่เรามัดกันไว้นะคะ อันกลมๆนะอ่ามันจะเกิดเป็นลายเห็นไหมคะ เป็นลายเป็นรอยหนังยางที่เรามัดกันไว้ที่ถึงบอกว่าให้รัดแน่นให้แน่นถ้ารัดไม่แน่นเนี่ยสี มันจะซึมผ่านออกไปอะค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยสนใจโรงเรียนการทำมัดย้อมในลักษณะนี้นะถ้าชอบการทำมัดย้อมสไตล์ทิปเนี่ย ก็สามารถลงเรียนได้นะคะทิปมีตั้งแต่คอร์ส ย้อมผ้าสองร้อยเก้าสิบนะคะคอร์สสี่ร้อยได้สีไปเก้าสีเลยคอร์สห้าร้อยห้าสิบเนี่ยจะได้เสื้อยืดไปด้วยค่ะไปหัดย้อมหนึ่งตัว ความลับ เฉพาะทางร้านของเรานะคะจะแบ่งปันให้ในคอร์สนี้นะคะคอร์สนี้เพื่อนๆจะได้สีหลอกสีย้อมขนาดยี่สิบกรัมไป สามซองนะคะสามสีสามารถเลือกสีได้นะคะจะได้ตัวเพิ่มสีนะคะตัวขนาดสามสิบกรัมเนี่ย ให้ไปสองซองนะคะ หนึ่งซองเนี่ยสามารถใช้ทำเสื้อได้ประมาณ ได้หลายตัวค่ะประมาณสามตัวนะคะเพราะว่ากาวไม่ได้ใช้เยอะมากครับตัวนี้จะเป็นตัว ทำให้มีเสื้อมีสีที่สดนะคะแล้วก็ ตัวนี้ให้ไปสองขวดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสีนะคะกันสีไหลสีซึมสีตกนะคะตัวนี้ต้องใช้นะคะสามตัวนี้ จำเป็นนะคะสีย้อมเพิ่มสีนะคะแล้วก็ตัวล็อกสีกันตกเนี่ยคือจำเป็นมากๆแล้วก็จะมีแถมถุงมือหนังยางให้ไปในเซ็ตด้วยนะคะสำหรับใช้ในการ หัดย้อม